สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเช่นเคยครับผม มื้อนี้มีแนวทางลาวพัฒนาของพ่อแสวงเด้อครับผมครับ พ่อแสวงงวดวันที่24ที่ผ่านมาพ่อกับ เขาตะเลขเด่นเนาะพี่น้องครับผม คือ0ครับ เลขของพ่อ7890แต่ว่าพอดึงมา บ่ติด0นะครับผมพอดึงมา7กับ8ครับผม วิ่งรูด7ครับ เอาพี่น้อง FC กะอย่าเผลออย่าพลาดเด้อครับผมแนวทางลาวพัฒนาของพ่อแสวงครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟัง นำเชียร์พารวยกะขอขอบพระคุณพ่อแสวงที่เมตตาแนวทาง ให้กับนำเชียร์พารวยครับผมส่งต่อพี่น้อง FC ครับเช่นเคยเด้อครับพี่น้องฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับนำเชียร์พารวยเช่นเคยเด้อครับ ไปรับชมรับฟังเลขของ พ่อแสวงลาวพัฒนากันเลยครับ พ่อครับ นำเชียร์พารวยสวัสดีพ่อแสวงครับผม
ครับผม
ครับ เป็นยังไงพ่อขายของมือแรกครับผม
ให้ตัวเหรอ
<laughs> ครับ
ต่อตายอยู่
ครับผม
ตาดีอยู่
เลิกงานเลิกง่ายพ่อเขาเลิก ขาย
ไอ้ บางเมื่อก็3 โมงแลง4 โมงแลงนี่ล่ะ
อ๋อประมาณนี้ครับผม
ขายมื้อเช้าขายมื้อเช้า
ครับ
ขายก๋วยเตี๋ยวไก่
โอ้ครับผม
เคยไปนครปฐมบ่
เคยไปดูอยู่ครับผม
ไอ้เลยสายซีไปน้อยเดียวนะโรงพยาบาลกาญจนานะศูนย์การแพทย์
อ๋อ
หน้าวัดไก่สองตัวที่ยืนอยู่ใกล้วัดไทยเล่น เลยสายซีไปอ่ะ เสียนครปฐมล่ะ
ครับผม สายซี
ขายแต่ก็
สายซีกะ
เสียนครปฐมอ่ะไปนครปฐม
เป็น เดี๋ยวพอแม่นเส้นนั้น ที่ว่าไป ทางอัน ตลาดน้ำบ่ อันนั้นมันสายใดเนาะ
ดอนหวายนะ
ครับผมเส้นดอนหวายบ่
ดอนหวายนั่นล่ะ
อ๋อครับผม
ใต้สะพานลอยใต้สะพานลอยตรงสะพานลอยหน้าวัดเลย
<laughs> ครับ อ๋อ โอ้ยจัน
ขายไปโดนแล้วขาย10 ปีแล้ว
ครับโอ้แสดงว่า
ขายอย่าง10 ปีแล้ว
ลุงตัวนี้พ่อ10 ปีแล้ว
พอได้อยู่
ครับผม พ่อกับพักอยู่แถวนั้นบ่ครับ
ครับไปสายหา
โอ้ครับ อุดหนุนเด้อครับพี่น้อง <laughs> อุดหนุนพ่อแสวงได้เด้อครับผมอยู่ทางนครปฐมครับ เส้น สายซีครับผม
สายปีแล้ว
ครับก๋วยเตี๋ยวไก่มะระบ่พ่อ
ครับมาละ
ครับ เอา10 ปีครับผมประสบการณ์ ความอร่อยรับรองความอร่อยครับพี่น้องเนาะครับ เอามื้อนี้กับมีแนวทางลาวพัฒนามาสู่พี่น้อง FC เด้อครับผม กับพ่อแสวง ครับ
โอ้ยลาวกันจะได้ว่าหลุดคัก แต่ตัวเรียนบ่หลุดหรอกว่า
ตัวเด่นบ่หลุดพอแต่ว่าดึงมาบ่ถือซื่อครับผม
ดึงบ่ถึงไหม มันซ้อนกันเนาะคอมันนี่ก็ได้
ครับ
มันซ้อนมา13งวดแล้ว12งวดแล้วเนาะ
ครับพ่อ
มาสองตัว งวดว่าหันหลุดไปเลยไหม ซื้ออยู่07อ่ะ ยันออกตัวกลับไหมบอก06
ครับ
โอ้
06กับ10บ่พ่อหรือยัง
มันตัวเรียนบ่หลุดดอกตัวเรียนน่ะ4ตัวน่ะ
แม่นอยู่ครับพ่อสำคัญที่ว่าตัวที่จะมาประกบนี่นะ
ตัวก็ประกบเนี่ยคันประกบหลายตัวมันก็ได้หลายตัวนะ
ครับ ครับ เอาลองเบิ่งพ่อบัดนี้ ตามต่อ
เอาลาวก่อนเด็ด
เอาเล่าก่อนครับผม26เมษาครับผม ตามต่อครับผม
ลาวมาเลยก็9012
เด่น9012ครับ
9012
ดึงออกมาเด้อพ่อครับผม
ดึงออกมามันเป็นต้นเก้ากับศูนย์
9กับ0ครับ
แต่ว่านี่ สิจับวินเลย
วิ่นเอาบ่พ่อ
วินเลย
ครับผม
เอา9 90
90ครับผม
91
91
92
92
01
01
02
02
12
12ครับ
ติด2เด่น
เด่นติด2บ่ครับ
ติด2
ครับมี92 02 12ครับผม
เด่น3คู่
เด่น3คู่นี่ครับ เด็กพอจับง่ายๆแต่ว่าเขาเป๊ะๆครับพี่น้องเนาะลองเบิ่ง
ก็ตัวกันคือ04
ครับผม04
04 95
95
กันเท่าไหร่กันสองคู่
ครับผม04 95
บ่จับดอกสามบ่จับดอกสามตัว
ครับ
โอ้หลุดบ่ได้เลยวะ
เอาสองตัวเนาะพ่อเนาะ
เออสองตัวละ
สองตัวก็พอแล้วครับผม ครับ นี่แหละครับพี่น้องเนาะเลขเด่นของพ่อ หลุดยากครับผมพี่น้อง FC มีตัวประกบแม่นๆลองมาประกบก็ได้เด้อครับผมถ้าเห็นว่าพอจับคู่แล้ว อยากเก็บจับเพิ่มเติมครับผม ครับลองเบิ่ง เน้นที่2ครับ
ยันเบิ้ลเยอะหมดเลยวะ
เบิ้ลบ่พ่อ
เด้อเบิ้ล00 11 22เด้อ กันเด้อเบิ้ล
00 11 22ครับผม
กันเบิ้ล
กันเบิ้ลจักหน้อยครับพี่น้องครับผม
กันเบิ้ล
ครับ เอาหนึ่งเป็นแนวทางลาวพัฒนาของพ่อแสวงครับผม
แต่ว่าสี่ตัวบ่หลุดหรอกสี่ตัวเลย
ครับ9012ต้องมีให้เห็นครับผมงวดวันที่26นี่ครับ ถ้ากอดข้อกันมากก็จะเป็นคือยังพอจับได้ครับผมครับ
ครับ
เอา นำเชียร์พารวยก็สิรบกวนพอซ้ำนี้เด้อครับผม
ครับ
ขอบพระคุณพ่อแสวงครับผมที่ให้แนวทางลาวพัฒนาครับ สวัสดีครับพ่อครับผม
ครับสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผม ลาวพัฒนาพ่อแสวงครับเด่นบนล่าง9012ต้องมีให้เห็นครับผมครับ วิ่งลูด9กับ0เด้อครับพี่น้องครับงวดนี้ แล้วก็พ่อกระจับคู่ให้เป็นเลขเกี่ยวกัน6หางครับผมมี90 91 92 01 02และ12ครับผม ตัวกันก็จะมี04 95กันเบิ้ลอีก3หางครับพี่น้อง00 11 22ครับผมเอาพิจารณาเบิ้งเลขเด่นพอเดินดีเด้อครับผมครับสำหรับคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้อง FC โชคดีถูกหวยเรื่องเงินลาภพัฒนาไปนำกัน สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ